สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะ ณัฐมีรถสวยๆนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้อยากจะนำเสนอมากเลยนะ เพราะว่าราคาค่าตัวเขาอยู่เพียง 195,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาถูกมากนะ กับรถ Mitsubishi Mirage นะคะ 1.2 GLX ปี 13 จด 14 เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ ใครที่มองหารถราคาเบาๆผ่อนสบายๆ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 4,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะคะ ใครที่อยู่ต่างจังหวัดสนใจนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูแลง่ายๆ ป้ายทะเบียนได้ป้ายนี้เลยนะ 3กไก่ททง 6023 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้านะคะจะเป็นแบบโครเมียม โคมไฟหน้าของรถคันนี้นะคะขาวๆใสๆสวยๆเลยนะคะ โคมไฟหน้าขาวมากนะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะคะ เพราะว่าราคาไม่ถึง 200,000 เลยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อกระทะเดิมจากโรงงานนะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะ มือจับประตูสีด้านสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ลูกค้าสวยๆ คันนี้ใครสนใจห้ามพลาดรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆด้วยนะคะคันนี้ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้ามือจับประตูด้านในเป็นสีดำนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้าน ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าแต่ว่าสวยเลยนะ ไม่ปรับสภาพก็สวยแล้ว ถ้าปรับสภาพเนี่ยรับรองว่าไม่มีที่ติเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะคันนี้เลขไมล์น้อยนะคะ อ่ะมา นี่ไมล์น้อยมาก ไมล์เพียง 86,595 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ เครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ FM ได้นะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำด้านในให้นะคะ ลูกค้า ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกด้วยนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือลงอักขระยันต์ใดๆนะคะ ฝ้าสวยๆสำหรับเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำมีลายปักนะคะ เป็นด้ายปักเนี่ย ว่ามิลาดเนาะเนี่ยสวยๆเลยนะคะ เบาะไม่ช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ ลูกค้าเบาะสวยๆเลยนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใดๆนะคะ การันตีโครงสร้างให้นะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ คันนี้เป็นรถอีโก้คาร์5ประตูนะคะ ราคาถูกๆ ใครที่สนใจห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ คันนี้แนะนำเลยนะคะ ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆนะ ผ่อนได้นาน 7 ปี 84 งวดเลยนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็กว้างๆนั่งสบายๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่วางแก้วน้ำให้หนึ่งที่นะคะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยช้ำเลยนะคะ สวยๆ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาถูกจริงๆนะ คันนี้ราคาถูกมากนะคะ สนใจรีบติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ โทรเข้ามา add ไลน์เข้ามาได้นะคะ ไฟท้ายก็ดีไซน์มาสวยงามนะคะ มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง 2 จุดนะคะ ลูกค้าโลโก้ด้านหลังเป็นแบบโครเมียม กระจกหลังนะคะ ติดตัวไล่ฝ้ามาแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดนะคะ เป็นรถแฮชแบ็ก5ประตูเนาะ ห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ก็กว้างๆกันเลย มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยนะคะ มีฉากกั้นระหว่างห้องเก็บสัมภาระกับห้องผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เบาะพับได้นะคะ ตัวเบาะพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ คันนี้สภาพพร้อมใช้เลยนะ บอดี้ด้านล่างนะคะ มาดูบอดี้ด้านล่าง เดิมๆล้ออะไหล่ถุงเครื่องมือครบนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยสนิมกัดกินเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างเดิมๆนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะ ใครที่สนใจคันนี้ห้ามพลาดรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาถูกมากๆนะ ผ่อนเริ่มต้น 4,000 เท่านั้นเองนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนใด ๆนะคะ รอยจุดเม็ดอาร์ตกลมๆเดิมๆจากโรงงานนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ใครที่สนใจคันนี้รับรองว่าสวยถูกใจแน่นอนนะคะ ปีก็ไม่ลึกมาก เลขไมล์ก็น้อยแถมราคาถูกอีกด้วยนะคะ ให้ชมรอบคันนะ ไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนรอยบุบเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะคะ ใครได้คันนี้ไปรับรองว่าคุ้มค่าสุดๆนะคะ เพราะว่าราคา 195,000 บาทเท่านั้นเองนะ ใครที่สนใจต้องรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ เพราะว่าถูกจริงๆนะคะคันนี้แนะนำเลยนะคะ มาไวไปไวแน่นอน สนใจโทรมาได้นะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ ยินดีช่วยทุกคันดันทุกเคสเลยนะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ลูกค้าขนาด 3 สูบ 1,200 ซีซี 78 แรงม้านะคะ เป็นรถอีโคคาร์อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ เดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะ เครื่องยนต์แห้งๆนะคะ เครื่องเดิมบอดี้เดิมนะคะ ลูกค้าตรวจสอบประวัติได้นะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ คานหน้าเนี่ยเดิมๆเลยนะ ไม่มีคดไม่มีงอ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ กลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ จุดมาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังมีอยู่นะคะคันนี้จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงฝากระโปรงก็มีให้เห็นเด่นชัดนะ รับรองนะคะว่าคันนี้ใครได้ไปมีแต่คำว่าคุ้มค่านะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ปีไม่ลึกมาก ไมล์ก็น้อยราคาก็ถูกด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาด ต้องรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ลูกค้าเพราะว่ามาไวไปไวแน่นอนนะสำหรับคันนี้กับรถ Mitsubishi Mirage นะคะ 1.2 GLX ปี 13 จด 14 เลขไมล์เพียง 86,000 กิโลเท่านั้นเองนะ และก็ราคาถูกมากนะคะ เพียง 195,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าราคาถูกมากนะ ผ่อนเริ่มต้น 4,000 เท่านั้นเอง เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนนาน 7 ปี 84 งวดนะคะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เอง ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ